สวัสดีจ้า เอฟ ซี มาอีกแล้วค่ะ มีหน่อข่าเพื่อนเอามาจากเมืองไทย กลับมาเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยายไปซื้อมะเขือเหลืออยู่สามลูก ไม่รู้จะทำอะไรกิน นึกอยากกินก็คิดง่ายๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ยายจะทำเป็นน้ำยาเนาะค่ะ น้ำยาขนมจีน ต้มขนมจีนไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ มาดูว่ายายจะทำยังไงให้มันเป็น น้ำยาขนมจีนวันนี้ มาดูกันค่ะ มาต่อกันจ้า นี่จ้ะ ทุกอย่างข่าอ่อน เม็ดถั่ว หัวหอมใหญ่ ยายเอาลงไปหมดแล้วค่ะ เนี่ย ปรุงรสธรรมดา ตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมาใส่หมูสับนี่แหละค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยจ้า ก็จะเรียกว่าน้ำยาหมูสับเนาะค่ะ หมูสับน้ำยากะทิก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้จะทานอะไรแล้วตื่นมา ตื่นสายขี้เกียจลงไปร้านค้าเนาะค่ะ ผัก บางทีก็ไม่มีผักแล้วก็ไม่ต้องใส่ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ ทำเป็นน้ำยาเนาะค่ะเนาะ ก็เอาน้ำพริกแกงน้ำยาที่เขาทำสำเร็จนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ไปเลย ก็จะเหลือมะเขือที่ถ่ายต้นคลิปให้ดูสามลูกเนาะค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย พอเดือด ปรุงรสชาติปรุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่เปิดไฟหลอดอยู่ข้างหน้าเตามันเหลืองๆเนาะค่ะ มันดู ดูอย่างนี้น่าจะดีกว่าไหมจ้ะ เอฟ ซี เห็นบอกคะ น่ากินบอกคะ น่าทานไหมคะ ต้นข่าอ่อน เพื่อนเอามาจากเมืองไทยเนาะค่ะ ก็มาทำตามใจฉันละค่ะ นึกอยากจะทานแล้วก็ทำเนาะค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะเด้อ ประมาณนี้จ้ นี่จ้ะ เบอร์ไหมคะใกล้ไปเบอร์เนาะค่ะ ประมาณเนี้ย จ้าก็จะแตกมันขึ้นมันมา กะทิกล่องเดียว กล่องเล็กๆ ไม่ยายใส่อะไรอีกกะทิกล่องเล็กไปยายก็ใส่ เป็นครีมบ้านนี้เลยค่ะเป็นแกรดแก่เนาะค่ะ นี่ค่ะหมูก็จะเริ่มสุกแล้วค่ะ หมูนี่มัน ไม่ชอบ ต้มนานต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วหมู ซีดูไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็เดือดเนาะค่ะเนาะ ยายก็จะมาหั่น มะเขือน้อยสามลูก มะเขือน้อยสามลูกถ้าหั่นไม่ใส่เกลือมันก็จะไม่เขียว คือ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ปิดฝาด้วยค่ะได้เปิดเลย มะเขือ เขือสามลูกพอได้เป็นกระใสนะคะ เรื่อยๆเลยค่ะเด้อ เริ่มเดือดปุดๆแล้วค่ะสีก็จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ จ้าน่าทานไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ อืม ก็จะมีเม็ดถั่ว ลันเตาเนาะค่ะนี่ บ้านเขาเรียกถั่วอะไรก็ไม่รู้ จ้า ก็จะไปตักลาดขนมจีนเนาะค่ะ อร่อยอร่อย จะลองชิมนะคะ สำหรับยายก็คิดว่าพอดีเนาะค่ะ ดีเลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้ น้ำขึ้นมาอีกแต่ยายชอบน้ำ ขึ้นมาอีกหน่อยนึงโทษทีบางคนก็จะขลุกขลิกแล้วค่ะ แต่ยายขอน้ำหน่อยนึง ยายไม่ชอบน้ำยาข้นนะคะไม่ชอบ แกงข้น มีน้ำขลุกขลิก เขาไม่ชอบอีก ตักน้ำถ้ากินขนมจีนน้ำยาเหมือนกันยายไม่ชอบข้นเนาะค่ะ เนี่ยประมาณนี้แล้วค่ะ ก็จะใส่มะเขือแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะพอเอาแล้ว ซิมอีกหน่อยนึง รสชาติยังได้อยู่ค่ะเติมน้ำลงไปก็ยังพอดีอยู่ เด้อ จะใส่มะเขือเนาะค่ะ เขือมีอยู่สามลูกแค่นี้ แค่นี้ก็ใส่ไปแล้วค่ะไฟแรงผ่อนไฟค่ะ เดือดปุบๆแล้ว ค่ะ ทำกินอร่อยใครอร่อยมันเนาะค่ะ มะเขือยายก็จะไม่ให้เปื่อยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ หรือใครชอบเปื่อยก็ไม่ว่ากัน แล้วก็จะเตรียม ไปตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ จานนี้จานใหญ่ไป จาน โทษทีด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนตักเสิร์ฟนะคะ มาจ้าแปดนาทีแล้วค่ะ <coughs> ยายก็จะมาตัก นี่ค่ะ ตักไป ตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยหมู นี่ค่ะข่า ข่าอ่อน นี่ค่ะ มะเขือนะคะ ตามด้วยนี่ ดูสิพี่น้องเอ๋ย คิดได้ยังไงนี่ ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็ตามด้วยนี่จ้า มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ไฟอาจจะสว่างไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกกระเจียวเนาะค่ะ
ว้าว
ดอกกระเจียวเพื่อนเอามาจากบ้านเมืองไทยเนาะค่ะ น่าอร่อยไหมคะพี่น้อง จ้า มันก็อร่อยดีจ้ะ ขาอ่อนนะคะ คลิปสิบนาทีแล้วค่ะ ดอกกระเจียวก็อร่อย สำหรับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ